กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ Queens'Story นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับเป็นผู้เข้าประกวด Mrs. Thailand ประจำปี 2023 นะครับขอต้อนรับคุณวัชรินทร์ อนันตพงศ์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า
เป็น single mom
ค่ะ single mom ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มีชื่อเล่นๆด้วยเรียกกันเล่นๆว่าคุณ
รีน่าค่ะ
รีนะรอเรือนะถ้ารอ
คุณรีน่า
รอเรือค่ะ
ลิงจะเป็นอีกท่านหนึ่งเลยนะ
ค่ะไม่ได้นะคะ
เออ
อันนี้ลีน่าปังนะคะเออ
เออ
ค่ะ
นะครับอ่ะปัจจุบันอายุ
อ่า
51 ปี
ใช่ค่ะปัจจุบันค่ะอายุ 51ปี
โอ้
อ่า
ค่ะ
มีบุตรสองท่านมีบุตรสองคน่แล้ว
ใช ใช่มีลูกชายสองคนนะคะ
โอ้อายุเท่าไหร่
อ่า
โตละ
บ้างครับ
คนโตนี่20จะ21แล้วค่ะแล้วก็คนเล็ก14อะค่ะ
โอ้
อ่า
ตอนที่
อ่า
หน้าทำงานหน้าเลยต้องส่งเขาเข้าโรงเรียนประจำอะค่ะตอนนั้นมันเป็นความ
โอ
เดี๋ยวนะค้นโตนี่ทำไมมีในนี้มีสามคนหรือยังไงหรือทั้งหมดสองคนอ๋อคนละปีเนาะ
จำเป็น เออไม่ใช่ค่ะฝั่ง ค่ะคนละปีคือตอนนั้นคือคนโตอยู่ที่โรงเรียนประจำคนเล็กยังไปส่งพอตอนหลังคนโตออกแล้วคนเล็กเข้ามาเรียนคน
อ่า
โอ
โตมาส่
อ๋
้น่ารักมากเลย
ง
อ
อ่ะ
ผัดกันมาส่งอะค่ะ
โอ
อ่าก็
้
ตอนนั้นไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันพอมาช่วงหลังทั้งสองคนไม่ได้อยู่ประจำแล้วอะค่ะ
อ่า
ครับ
เราก็ได้มีชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะว่าจะบอกว่า single mom ของหน้าก็คือสามีเสียชีวิต
อื
อ่า
ค่ะ
ม
แล้วก็เราก็เลยลงมา take care เขาสองคน
อ
ด้วยตัวเองอะค่ะ
ืม
โอ้เยี่ยมเลยก็
<laughs>
ลูกชายคนโตน่ารักเนาะ
ครับ
ใส่แว่นหล่อแล้วก็ ศึกษาโรงเรียนดีด้วยโรงเรียนประจำอันนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
โรงเรียนเขาเก่งรักบี้เนาะเล่น
ใช่
ใช่
ไหมลูกชายเล่นไหม
คนโตออกจากอ้วนๆหน่อยเขาก็เก่งไม่ค่อยเก่งกีฬาแต่คนเล็กเนี่ยเขาเริ่มเล่นแต่พอตอนป
อ่า
.6 เขาขอออกมาอยู่ด้วยกันเขาบอกว่า
อ๋อ
มีจะได้ไม่เหงา ก็โอเค
ฮะ
อ่า
เพราะว่าก่อนที่จะเอาเขาเข้าอะถามเขาแล้วนะว่าคิดดีๆเพราะเราอยู่กัน
อ่า
อืม
แค่นี้เขาก็อยากจะไปอันนี้
อ่า
พอจะไปให้ไปแต่พอจะออกก็โอเคก็ต้องสอบโรงเรียนข้างนอกให้ติดถ้าติดก็ให้ออกอะค่ะแต่เป็นโรงเรียน
ครับ อืม
อืม
ที่ดีดีมากๆเพราะว่าเขากรูมลูกเราให้เรา
เป็นสุภาพบุรุษนะโรงเรียนเนี้ย
ใช่ค่ะไม่เหนื่อย
อืม
อ่า
ไม่เหนื่อยเลยแล้วทุกวันนี้ลูกก็ ถือว่าเป็นคนดีอะค่ะสุภาพบุรุษจริงๆจากโรงเรียนนี้
อ่าจริงๆเราบอกชื่อโรงเรียนได้นะโรงเรียนวชิราวุธ
ครับ อืม
ค่ะ
อืมนะครับอ่ะ
ค่ะ ใช่
ก่อนหน้านี้นะครับในอดีตเนี่ยคุณ ลีน่านะครับเคยเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินโคเรียนแอร์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคือตั้งแต่เรียนจบอะนะคะ
ครับ
อ่า
พี่หนุ่มแล้วก็ลองมาสอบเอาพูดจริงๆเลยนะคะ เราไม่ได้เคยมีความคิดว่าเราอยากเป็นแอร์
อืม
คือเราแค่แบบอ๋อเป็นแอร์เหรอแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปเป็นแอร์แต่พอเราไปสมัครเราได้มันน่าจะเหมือนโชคชะตานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำตั้งแต่เรียนจบจน อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะ46อะค่ะ
ฮะ
อืม
นานมาก21ปี
ก็จริงๆแล้วมันเป็นความฝันของผู้หญิงในยุคหนึ่งนะหมอคุงเนาะสมัยก่อนใช่ต้องเป็นแอร์แล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงที่เป็นแอร์เนี่ยอย่างหนึ่งเลยคือแต่งตัวสวยบุคลิกดีก่อนเลยถึงจะเป็นได้
นะที่อยากจะเป็นแอร์ เออ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
จะบอกว่าความเป็นแอร์นี่มันไม่ใช่ว่าแค่สวยกับบุคลิกดีอะนะคะหนึ่งไหวพริบก็ต้องมีสองคุณต้องเรียนทุกปีของการที่เราจะเป็นแอร์ได้เราต้องมีการสอบซึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
license นะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะเราต้องมีสอบตัวนั้นให้ได้ถ้าสอบไม่ผ่านเราก็ไม่สามารถจะขึ้นบินได้
อ๋อ
ทุกปีจะมีอย่างนั้นแล้วจะมี audit เข้า
อ
ครับ
มาเช็คตลอดทุกปีอะค่ะ
ืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นประโยชน์กับผู้โดยสาร
อ๋อตอนที่เราเป็นแอร์เนี่ยเราเคยเจอเหตุการณ์แบบเฉพาะหน้าไหมคุณลีน่าที่เราต้องแบบแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าเลย
มีค่ะเอาแบบแรงๆเลยก็ตอนนั้นบินออสเตรเลียก็ ผู้โดยสารโอ้ไม่ใช่ค่ะฮาวาย
อืม
แล้วสภาพอากาศบนเครื่องมันเกิด turbulence ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อา
ซึ่งพอประกาศกัปตันประกาศปุ๊บเนี่ยผู้โดยสารออกมาด้วยความที่คุณลุงเขาแก่มากแล้วอะเขาออกมาปุ๊บแล้วเครื่องมันตกหลุมอากาศเนี่ยตัวเขาเองไปกระแทกกับเก้าอี้โต๊ะหน้าค่ะเครื่องแอร์บัส
อืม อืม
แล้วเข่าเขาแตก
โอ
เลือดออกเต็มอุ้ยเราตกใจ้มากเลยตอนนั้นทำไงดีเราก็จัดการต้องเอาผู้โดยสารมาไว้ครัวหลังแล้วเราก็ต้องวอค่ะเพจ
ค่ะ
อืมอืม
หาซึ่งทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นบนเครื่องมักจะมีบุคลากรทางการแพทย์เสมอไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอหรือเป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วทุกคนเขาก็จะแบบ
อืม
เราจะเห็นแบบใช่กุลีกุจอช่วยกันแล้วบนเครื่องเราจะบางท่านอาจจะไม่ทราบจะเรียนให้ทราบว่าบนเครื่องเราอ่ะมันมีอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับโรงพยาบาลย่อมๆเลยนะคะโรงพยาบาล
กุลีกุจอช่วยกันเนาะ
อืมอืม
คือเขาเรียกว่าEMK
อ๋อ
คือ Emergency Medical Kit
ครับ
ค่ะ
คือคนจะใช้ตัวนี้ได้ต้องมี license
อา
อืม
ในนั้นมีให้น้ำเกลือสายยาแบบทุกอย่างที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ค่ะ
ว้าว
ทำจนผู้โดยสารแบบโอเคทำแผลทำอะไรเรียบร้อยแล้วส่งเขากลับโต๊ะแล้วเราถึงจะได้มาเสิร์ฟมันอาจจะมีการช้าบ้างแต่ผู้โดยสารท่านอื่นก็เข้าใจอะค่ะมันเป็น
อืม
อืม
เหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ฉุกเฉินจริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะตรงนั้น
ได้อะไรจากอาชีพนี้อ่ะ21ปี
ได้อะไรจากอาชีพนี้ล่ะคะ หนึ่งความอดทน
อืม
อืม
มากๆเพราะว่ากินนอนไม่เป็นเวลา ความ ที่เราจะสู้เขาเรียกว่าเราจะต้องสู้กับความกดดันหลายๆอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานอย่าลืมนะคะวัฒนธรรมองค์กรเราไม่เหมือนกันเรา
อืม อา
อืม
ไม่ใช่คนเกาหลีเราคือคนไทยวัฒนธรรมเรากับคนเกาหลีไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
สองผู้โดยสารซึ่งเอาจริงๆก็คือร้อยพ่อพันแม่
อ่า
อา
เราจะทำยังไงให้ถูกใจคนทุกคนมันเป็นไปไม่ได้
ฮะ
ครับ
แต่เราสามารถจะประนีประนอมให้สามารถให้ความรู้สึกให้บริการเขาให้เขาพึงพอใจอย่างที่สุดตรงนี้นี่แบบมันสอนเราจริงๆและอีกอย่างนึงนี่เรียนตามตรงเลยนะคะความมีวินัย เรื่องเวลา
อืม
เรื่องการจัดการชีวิตตัวเองเพราะว่าเอาจริงคนเกาหลีที่เป๊ะมากค่ะ
อ
ครับ
เป๊ะแบบ2 นาทียัง
ืม
ไม่ได้เลย
อื
ค่ะตรงเนี้ยมัน
ฮะ
ม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราซึมซับเป็นข้อดีนะคะอันนี้คือข้อดีเลยที่เราได้มาค่ะ
ฮะฮะ
อืมแล้วปัจจุบันนะครับทำอะไรอยู่ตอนนี้
คือพอหลังจากพี่ลาออกใช่ไหมคะมาดูแลสามี2
ครับ
ปี
อา
สามีพี่ก็เสียใช่ป่ะคะ
ครับ
ตอนนี้พี่ก็มีอาชีพเป็นinvestor หรือว่านักลงทุน
อืม
อืม
ตัวพี่ลงทุนในหุ้น
ฮะ
ครับ
อสังหานะคะ
ฮะ
อืม
แล้วก็พันธบัตรรวมถึงหุ้นกู้ต่างๆถ้าคนลงทุนนี่เขาจะทราบดีอยากจะบอกย้อนไปนิดนึงแล้วก็อยากจะฝากน้องๆทุกวันนี้หลายๆท่านที่ว่าทำงานแล้วเงินเดือนเยอะๆอะค่ะ
อืม อืม
ฮะ
คุณใช้ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินเดือนคุณเยอะแต่คุณอย่าลืมว่า เหตุการณ์ข้างหน้าไม่มีใครรู้
ครับ
ดังนั้น ถ้ามีร้อยไม่ควรจะกินถึงร้อยค่ะต้องเก็บค่ะเก็บเอาไว้แล้วหน้าก็ทำแบบนั้นมาตลอด20กว่าปีแล้วหน้าก็มีเงิน้เก็บซึ่งสามารถเอามาลงทุนทุกวันนี้แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วย
อืม โอ
passive income โดยไม่ได้เดือดร้อนใดๆอะค่ะ
อืมยอดเยี่ยมเลยเนาะ
อืมสามารถเอาเงินเก็บมาต่อยอดได้
ฮะ อ่
ค่ะ
นะครับ
า
ค่ะ
เป็นนักแสดงด้วย
เป็นนักแสดงนี่เรียกว่าถ้านักลงทุนที่น่าทำอยู่คืออาชีพที่เลี้ยงชีพ
อืม
ฮะ
แต่นักแสดงคืองานที่เลี้ยงใจค่ะ
อ
อ๋อืฮะ
ม
ค่ะเพราะว่ามันเป็นความท้าทาย รูปแบบใหม่ที่เข้ามาด้วยความบังเอิญนะคะพอดีมีเพื่อนมาเห็นแล้วเพื่อนลองทักแล้วก็ลองแล้วพอมันได้เริ่มลองแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆถ้าคนเห็น
ฮะ
character เราใช่ไหมคะ
ฮะ
ครับ
เราขายได้ใน character แบบไหนเขาก็จะติดต่อเรามาแล้วก็มันเป็นโอกาสอะค่ะเป็น
อืม
คำฮะคำว่านักแสดงก็กว้างนะหมอคุงเนาะ
โอกาสที่ดี
อืม
ใช่ค่ะ
เล่นละครหรือว่าเป็นอะไรใดๆหรือว่าเล่นโฆษณาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เล่น แรกเริ่มเลยเป็นโฆษณา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
โฆษณาตัวแรกพูดได้ไหมคะ
พูดได้เลยฮะ
พูดได้เลยครับ
โฆษณาตัวแรกที่น่าได้ซึ่งมันเหลือเชื่อและ Amazing มากคือแสนสิริค่ะ
อ๋
เพราะว่ามันเป็น
อ๋อบ้าน
อ
A-list มากๆแล้วก็ budget เขา
เลยเนาะฮะ
โครงการ
สูงมากแล้ว
ฮะ
ครับ
คนที่มา cast ก็เยอะมากแต่น่าเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องของความสามารถค่ะโฆษณานี่เป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของลูกค้าว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่าเรา match
อืม อืม
อืม
กับ character ที่เขาต้องการหรือเปล่าพอดีงานนั้นน่าคงจะไป
อืม
match กับเขาพอดีน่าก็เลยได้งานนั้นมาแต่หลังจากนั้น
ครับ อืม
cast อีก20งานก็ไม่ได้เลยนะคะ
อืมอืม
<laughs> ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกงานแล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเป็นโฆษณาแล้วก็
<laughs> อา
cast แล้วก็เล่นเล่นเล่นไปเล่นมาก็อย่างเราก็จะมีโมเดลลิ่งใช่ไหมคะเขาก็จะ
อา
ฮะ
ส่งเราว่าพี่ลีน่าสนใจไหมซีรีส์เราก็เริ่มจากซีรีส์
อืม
Club Friday
อา
อ๋อได้เล่นขับ Friday ด้วย
ค่ะซึ่งแบบ แล้วสมมติว่าถ้าเราเล่นปุ๊บถ้าคนเขาเห็นว่าเราเล่นได้เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อเรามาเองอะค่ะแล้วก็เราก็เริ่มมาเป็นเข้าซีรีส์วายมาช่อง
ครับ
GMM มาช่องวันไปเป็นแม่พระเอกแม่นางเอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเป็นแม่ของ
อืม
คุณบีน้ำทิพย์
อืม
เขาก็แล้วก็น้องแจ็คกี้ช่องสามอะค่ะ
อืม
อาแจ็คกี้ชาคลีน
ฮะ
คือน่าจะเป็นเรื่องของ character หน้าหรือทรงหน้าเรา
ครับ
ฮะ
ได้เขาก็
อืมๆ
ค่ะมันก็ดีค่ะแล้วก็มารับรีวิวสินค้า
อืม
แล้วก็เล่นหนังก็มีอะค่ะภาพยนตร์
อืม
อา
ค่ะ
ก็เลยก็เป็นงานที่เลี้ยงใจเนาะ
เนาะ
เลี้ยงใจมากๆท้าทายความ
อย่างที่คุณรีน่าใช้คำนี้เลย
เออ
สามารถ
อ่า
แล้วก็บางทีถ้าหน้าว่างแล้วเพื่อนติดต่อมาหน้าก็ไปเป็นวิทยากรค่ะ
อ่าอัน
อ๋อ
ให้
นี้กำลังจะถามอยู่เชียว
ในมหาลัย
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องการบินเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องการ
ฮะ
grooming เพื่อจะมาเป็นพนักงานต้อนรับหรือบางครั้งก็คือ grooming น้องหนึ่งคนให้สมบูรณ์แบบพอที่จะออกไปสัมภาษณ์งาน
อืม
เพราะอยากจะบอกว่าเด็กบางคนเขาก็ยังไม่เจอตัวเองเนอะ
อืม
อาจจะต้องให้ผู้ใหญ่อย่างเรามองว่าอูน้องมีข้อดีตรงนี้ข้อเสียตรงนี้การเตรียมตอบคำถามของคนที่จะรับสมัครงานน้องคือแบบนี้น้องจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
อืม
ครับ
ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นงานที่เลี้ยงใจเหมือนกัน
ฮะ
อืม
มันมีความสุขเวลาคนมานั่งฟังเราเยอะๆเนาะแล้ว
อา
เขาเข้ามาถามอะค่ะพี่หนุ่มแล้ว พี่คะอย่างนี้ดีไหมผมทรงนี้หนูทำถูกไหมหรือเสื้อผ้าหนูควรใส่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็สนุกดีอะค่ะ
อ่า
ครับ
ก็คือใช้ประสบการณ์นะหมอ
อืม
ใช
คุงเนาะ 21 ปีบน
ของตัวเอ่ง
เครื่องบิน
บนเครื่องบิน
แล้วก็บนเครื่องแล้วก็ยังใช้ประสบการณ์ในการทำงานด้านวงการบันเทิงด้วย
อืม
ค่ะใช่ก็
ผสมผสานมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอร์สของเราเนาะ
ดีค่ะมีความสุข ใช่ผสม ใช่ผสมผสานมาเป็นเรา
อืม
อ่า
อา
เป็นตัวเราอยู่ปัจจุบันนี้
เพื่อจะถ่ายทอดต่อ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังบอกว่ายังเป็นคนที่ชอบเล่นโยคะฟิตเนสด้วยใช่ไหมครับ
คือจะบอกว่าอย่างเรื่องงานแสดงหรืออะไรเนี่ยมันไม่แน่นอนถูกไหมคะถ้าเท่าที่
อืม
ฮะ
ทราบดังนั้นวันไหนไม่มีงานเราจะมานั่งเฉยๆปัดโทรศัพท์มันไม่ใช่ละพี่เลยรู้สึกว่าเออเราต้องหาอะไรที่มันทำให้ตัวเองดู โอเคขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
พี่ก็เลยไปสมัครเรียนโยคะก็ประมาณเกือบปีแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นเดิมทีเป็นภูมิแพ้
อืม อา
น้ำมูกจะรันตลอดเวลาเลยนะ
อ
ฮ
คะพี่หนุ่ม
า
ะ
แต่พอเล่นไปสักประมาณเดือนต้องเป็นเดือนนะคะ ดีขึ้นจริงๆดีขึ้นมากเหมือนกับร่างกายเคยครั้งหนึ่งที่ไปเนี่ยน้ำมูกไหลแต่พอเราไปเล่นได้ครึ่งชั่วโมงเข้าคลาสอ่ะเหมือนข้างในมันร้อนหรือไงไม่รู้ว่ามันหยุดโดยแบบ
โอ้ อา
auto แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้เล่น
เออสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ สุขภาพดีแล้วลูกเต้าที่บ้านก็เชียร์
อา
ไม่ว่าจะ
ให้คุณแม่ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเล่นโยคะหรือแม้กระทั่งงานทุกๆอย่างลูกก็จะ support หมดเลยอะค่ะ
ครับ
ฮะ
ไปไหนไปด้วยกันสามคนแม่ลูก
ฮะ
อะมาถึงเรื่องราวของการประกวดกันบ้างทำไมถึงตัดสินใจลงประกวดเวที
ค่ะ
Mrs. Thailand ประจำปีนี้ครับ
ถ้าไปถึงตัดสินใจ คือจะบอกว่าบริบทของเวทีนี้ตอบโจทย์ของพี่เพราะว่าการ
อืม
grooming
ฮะ
การเข้าคอร์ส training กับโค้ชหลายๆท่านที่ทางกองเชิญมา เป็นบุคคลที่ มีชื่อเสียงแล้วก็มีเครดิตดีจริงๆถามว่าพี่อยากเรียนรู้แล้ว
ครับ
มงกุฎใครก็อยากได้นะคะพี่หนุ่ม
ฮะ
อืม
แต่มงกุฎมีอันเดียว ดังนั้นระยะเวลาที่เราจะเดินไปถึงมงกุฎเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะหยิบจับได้ แต่มงกุฎนั่นอ่ะมันเป็นรางวัลของความพยายามและความสามารถ
อืม
ดังนั้นเราเลยอยากที่จะเข้ามา เรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ท้าทาย
ฮะ
อืม
ความสามารถของตัวเองอะค่ะ
ครับ
ลูกลูกว่าไงพอแม่บอกว่าแม่จะประกวดนางงามตอนอายุประมาณอย่างเงี้ย
อืม
จะบอกว่าลูกชายคนโตที่สนับสนุนเต็มที่
อา
ว้าวฮะ
เขาพูดว่า มีอยากทำอะไรทำเลยนะเพราะว่าผมบอกว่ามียังมีศักยภาพและณวันนี้มียังแข็งแรงพอที่จะเดินออกไปแล้วก็มีก็ไม่ได้หน้าตาน่าเกลียดจนหมาเห่าอ่ะ
อืม
<laughs> หมาเห่าหมาหอนนี่มันบอกเนี้ย แล้วก็โอเค ลองดูแล้วเขาก็เห็นด้วยทั้งสองคนนะคะ
อา
ฮะ สำหรับพี่คือ character นะหมายความ character กับ personality พี่กับคุณรีน่าไม่ได้เพิ่งรู้จักกันวันนี้พี่รู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้วฮะ
อืม
ก็เคยเห็นบุคลิกภาพแบบเนี้ยเห็นเขาเรียกอะไรอะความน่าชื่นชมเนี่ยสำหรับพี่เป็นความน่าชื่นชมนะว่า
ใช่ ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่ม
เป็นคนบุคลิกภาพดีเป็นคนพูดเพราะเป็นคน
โอ้ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม ค่ะ
จริตน่าชมเนี่ยพี่ใช้คำว่า
จริต
อืม
จริตน่าชมมากอย่างเงี้ยฮะ
แล้ว อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า เหมาะมากเหมาะที่จะอยู่ในสายบันเทิงในสายการประกวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยยังงงว่าอยู่มาได้ยังไงจนอายุเท่านี้แล้วยังไม่เคยมีคนชวนประกวด
อืม เออ
มีนะคะตอนสักประมาณ19 20ที่อยู่มหาลัยอะค่ะ
อ่า
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นลูกคนจีน จะบอกว่าหน้าเป็นเด็กวรจักรไม่ทราบรู้จักกันว่า
อืม
อ๋อ
เป็น
อ
รู้จัก
เด็กย่าน
า
ค่ะ
นั้นเลยพ่อแม่ไม่สนับสนุนเลยนะคะคุณแม่
ฮะ
อ๋อ
บอกว่าจะไปทำไมสมัยก่อนใส่ชุดว่ายน้ำเนอะ
อืม
เธอจะไปเดินทำไมอีก2 ปีเธอก็เรียนจบแล้วเธอก็ไปทำงานตามสายของเธอแต่เขาก็ท้าทาย2 ปีนะคะสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่จะประกวดเราเคยดูประกวดนางสาวไทยใช่ไหมคะ
อืม
ฮะ
สายสะพายเขาจะเขียนสปอนเซอร์
อ่
อืม
อาจจะเป็นน้ำมันจะเป็นบริษัทอะไร
า อ่า อ่า
อือๆๆๆ
ซึ่งตอนนั้นเป็นบริษัทน้ำอัดลมเขากำลังหาคนค่ะ
โอ
แล้วเขา
อืมเสีย
้
ก็มาติดต่อที่แล้วผ่านจากร้านห้องเสื้อค่ะเขามาติดต่อแต่นั่นเลย
ดายมาก
ฮะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปอะค่ะ
ก็เลย
อืม
ก็เลย
จนเนี้ยจนตอนเนี้ยจนตอนเนี้ยอ่า
จนอายุเนี่ยแหละครึ่งร้อยเนี่ยแหละค่ะ
อา
ครึ่งร้อยเนี่ยแหละก็เอาละ
จนลูกสนับสนุน
เอาละแม่ก็ไม่กล้าปฏิเสธแล้วอยาก
อ่
อา
ทำอะไรก็เชิญแก่แล้ว
า เนี่ยจริงๆแล้วเป็น
ครับ
mission ของเรานะหมอคุงและปีนี้โชคดีว่าเราได้ทาง mayahotnews ช่องอะไรนะ52มายาฮอตนิว52เนี่ยสนับสนุนร่วมกับทางกองประกวด
อืม
Mrs.
ซิส
Thailand แล้วก็ Miss Aura International
ครับ
ค่ะ
ปีนี้มีการถ่ายทอดแล้วก็มีการทำข่าวตลอดก็ถือเป็นโอกาสดีที่เราได้ออกสื่อกันหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฮะก็เป็น mission อย่างหนึ่งค่ะว่าเราทำเวทีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วย
ค่ะ
เจตจำนงในการที่อยากจะให้ คนในครอบครัวเดียวกันน่ะ อย่างน้อยเนี่ยมีเวลาสักช่วงหนึ่งมา สนุกอยู่ด้วยกันในสถานที่เดียวกันลูกมาเชียร์คุณแม่สามีมาเชียร์ภรรยาหรืออะไรแบบนี้พี่ว่าบรรยากาศแห่งความสุขปีที่แล้วที่พี่ยังเปิดโอกาสให้ ลูกเต้าขึ้นเวทีได้หมดเลย
โอ้โห
อืม
ได้ด้วยหมดเลยเนี่ย
เหรอคะ
เรื่องมันเป็นเรื่องสนุกสำหรับพี่นะเป็นเรื่องสนุกเป็นกิจกรรมทางครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่ะ
ค่ะใช่
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณลีน่าเชิญชวนสาวๆที่อยากจะมา
ค่ะ
ร่วมในการประกวดในครั้งนี้นะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้พี่ลีน่าบอกเลยค่ะว่าเชิญมาประกวดร่วมกันบนเวทีนี้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังเพราะตลอดระยะเส้นทางที่เขาเก็บตัวมันคือความรู้จริงๆที่เขามอบให้คุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่คุณสามารถจะเก็บไปได้แล้วอีกอย่างนะคะอย่าคิดว่าเราอายุเยอะแล้วเราไม่สามารถจะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนได้ดูอย่างพี่ลีน่าแล้วพี่ลีน่าเองก็เป็น passion อย่างหนึ่งให้เพื่อนเหมือนกันเพื่อนหลายคนโทรมาถามแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อเห็นพี่เขาเริ่มรู้สึกอยากจะกลับไปดูแลตัวเองตรงนี้ทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยค่ะดังนั้น
อืม
อย่าลังเลใจค่ะมาด้วยกันแล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันมิตรภาพที่ดีมันเกิดขึ้นได้นะคะ
อ่ะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณวัชรินทร์ อนันตพงศ์นะครับผู้เข้าประกวด
ค่ะ
Mrs. Thailand ประจำปี 2023 แล้วก็ขอขอบคุณกูรูนางงามของเราด้วยนะครับพี่หนุ่มนันพัฒน์นะ
สวัสดี
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนุ่มขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ